ชาแมนผู้ยิ่งใหญ่เป็นชาแมนที่เหนือกว่าชาแมนทั่วไป ว่ากันว่ามีเพียงผู้ที่มีความรอบรู้ในศาสตร์ลับเท่านั้นที่จะได้รับฉายานี้ และชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ของนัตลานก็มีน้อยมากจนแทบจะนับได้ Citlali คือหนึ่งในชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นชาแมนผู้ยิ่งใหญ่เพียงคนเดียวของนัตลานในตอนนี้ กลับมาอีกครั้งในช่วงเมาเรื่องเกมกับเจเจ ที่คราวนี้จะมาเล่าวีรกรรมของ waifu และ husbando ในเกม Genshin Impact สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณยายผู้น่าเกรงขามที่น่ารัก ผู้อาวุโสแห่งเผ่าเจ้าแห่งลมราตรี อย่าง Citlali หรือคุณยายอิสลีนั่นเอง คลิปนี้จะมีการใช้ฉาก cutscene ของ quest พงศาวดารชนเผ่าเจ้าแห่งลมราตรี หากใครยังไม่ได้เล่นและไม่อยากโดน spoil ก็ให้เลี่ยงไปก่อนนะจ๊ะ หากพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ผู้อาวุโส Citlali ชอบใช้ชีวิตสันโดษเป็นอย่างมาก บ้านก็ตั้งอยู่ห่างไกลจากพื้นที่อาศัยของชนเผ่า ถึงจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน สุดท้ายคุณยาย Citlali ก็หนีความวุ่นวายไม่ได้อยู่ดี กำแพงบ้านของเธอนั้นเต็มไปด้วยภาพกราฟฟิตี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยั่วยุให้คุณยายออกมารับคำท้าทายจากคนหนุ่มสาวภายในเผ่า นี่ไม่ใช่การท้าทายแบบทั่วไป แต่การท้าทายนี้ถือเป็นประเพณีแปลกๆของเหล่าชาแมน ที่มีคุณยายเป็นคนสำคัญของประเพณีนี้ แล้วทำไมคนสำคัญถึงเป็นคุณยายล่ะ ก็ต้องย้อนกลับไปสมัยที่คุณยาย Citlali ยังไม่ได้เป็นชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ ในตอนนั้น Citlali มีเพื่อนร่วมชั้นอยู่คนหนึ่ง เธอเป็นทั้งเพื่อนสนิทและคู่แข่งในเวลาเดียวกัน เธอคนนั้นชื่อว่าฮุอิซิลิน การพบกันครั้งแรกของทั้งสองก็คือ ตอนที่ฮุอิซิลินมาหา Citlali พร้อมกับคู่หูซอรินของเธอ อิกตอมิซอรัส ที่ชื่อว่าเจ้าอุ้งเล็บเพื่อมาขอท้าประลอง เธอตั้งท่าพร้อมต่อสู้และพูดท้าทายว่า เธอคืออัจฉริยะที่พวกผู้อาวุโสพูดถึงกันงั้นเหรอ นี่เธอประสาทหรือไงอะ พอพูดจบการประลองครั้งแรกของทั้งสองก็เริ่มต้นขึ้น และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฮุอิซิลิน แต่เธอก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆ หลังจากนั้นฮุอิซิลินก็มักจะปรากฏตัวพร้อมกับเจ้าอุ้งเล็บที่หน้าบ้านของ Citlali เพื่อท้าทายอยู่บ่อยๆ ในตอนแรกที่ฮุอิซิลินมาหา เธอมักจะมาขอท้าประลองอย่างเดียว แต่หลังจากนั้นมิตรภาพก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นฮุอิซิลินมักจะมาขอท้าประลองเหมือนเดิม แต่ก็พกขนมติดไม้ติดมือมาฝาก Citlali ด้วย บางครั้งถึงขั้นขโมยเหล้ามาจากพวกผู้ใหญ่ด้วยนะ ส่วน Citlali ก็ไม่ได้รู้สึกต่อต้านการมาเยือนของฮุอิซิลินอีกต่อไป ไม่รู้ว่ายอมรับที่ตัวเองไม่สามารถทำให้ฮุอิซิลินยอมแพ้ได้ หรือเพราะว่าเหล้าที่เธอนำมาฝากกันแน่ ฮุอิซิลินก็ไปมาหาสู่กับ Citlali แบบนี้เรื่อยมา จนเวลาผ่านไป 20 ปี ในที่สุดทั้งสองก็เสมอกันเป็นครั้งแรก หลังจากที่ฮุอิซิลินพ่ายแพ้กับ Citlali มาตลอด หลังจากการประลองครั้งนี้จบลง ทั้งสองก็ได้นั่งคุยกันใต้แสงจันทร์พร้อมแบ่งปันเหล้าและขนม เวลาที่เราได้รับฉายาชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ก็เป็นวันเดียวกัน ดูเหมือนว่าจะตัดสินไม่ได้เลยนะ ว่าใครเก่งกว่าใคร เสมอกันได้ก็ถือว่าไม่เลวแล้วล่ะ ในฐานะคู่ต่อสู้ของฉัน เธอน่าจะพอใจแล้วนะ บางทีต่อไปนี้เธอก็ไม่น่าจะมารบกวนฉันแล้ว ยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วสิ ถึงเธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ แต่พวกเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้ง 20 ปีแล้วนะ นั่นสินะ มิตรภาพ 20 ปี Citlali มองไปที่ฮุยซิลินสาวน้อยบุ่มบ่ามในตอนนั้น ตอนนี้กลายเป็นชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ที่สง่างามแล้ว ส่วนคู่หูเจ้าอุ้งเล็บอิกโตมิซอรัสน้อยในวันนั้น ก็ตัวโตขึ้นสูงกว่าพวกเธอ กลายเป็นอิกโตมิซอรัสที่ดูน่าเกรงขาม ในตอนนั้น Citlali ก็ได้สัมผัสถึงความรู้สึกอบอุ่นที่เรียกว่ามิตรภาพ แต่ความรู้สึกนั้นก็เข้ามาในจิตใจของ Citlali พร้อมกับความรู้สึกกังวลแปลกๆที่ก่อตัวขึ้น เมื่อผ่านค่ำคืนนั้นไปฮุยซิลินก็ไม่ได้มาพบกับ Citlali เหมือนอย่างเคยอีกเลย มีเพียงเหล่าหนุ่มสาวจากเผ่าที่มาวาดกราฟฟิตี้บนกำแพงบ้าน Citlali เพื่อเป็นการท้าทายและขอประลองกับเธอ คนหนุ่มสาวเหล่านี้ก็คือลูกศิษย์ชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ฮุยซิลินที่ส่งมาหา Citlali เพื่อให้ช่วยทดสอบเหล่าลูกศิษย์ของเธอ หากใครชนะ Citlali ได้ก็ถือว่าผ่านบททดสอบ แท้จริงแล้วฮุยซิลินอยากจะใช้ความกดดันจากชาแมนผู้แข็งแกร่งมากระตุ้นให้ลูกศิษย์ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แต่ฮุยซิลินไม่สามารถใช้ความเข้มงวดของตัวเองมาทดสอบเหล่าลูกศิษย์ได้ เลยใช้รุ่นพี่อย่าง Citlali เป็นเป้าหมายในการทดสอบแทน วิธีการก็คือให้ไปวาดกราฟฟิตี้ยั่วยุบนกำแพงนอกบ้านของ Citlali เพื่อประกาศการท้าทาย แถม Citlali ก็ทำหน้าที่กระตุ้นให้รุ่นน้องก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีด้วย พวกรุ่นน้องที่เป็นศิษย์ของชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ฮุยซิลินทั้งหลาย ในตอนแรกก็รู้สึกมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แต่พอได้ประลองจริงๆ ก็ไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อหน้า Citlali ได้เลยสักคน ทำให้หลังจากนั้นพวกที่มั่นใจในตัวเองทั้งหลายก็อ่อนน้อมถ่อมตน รู้สึกเกรงกลัวและเคารพต่อรุ่นพี่ชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ Citlali มากขึ้น วันเวลาผ่านไปอีก 20 ปี Citlali ที่กำลังลบกราฟฟิตี้ของเด็กๆ หลังจากชนะผู้ท้าทายได้เหมือนทุกครั้ง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าพร้อมกับได้ยินคำพูดที่คุ้นเคยจากด้านหลัง เพื่อนรักไม่ได้มาดื่มชากับฉันตั้งนานแล้วนะ โกรธฉันอยู่เหรอ ถ้าอยากจะสู้ก็มาเองสิ ทำไมต้องใช้ให้เจ้าพวกไร้ประโยชน์พวกนี้มาก่อกวนฉันด้วย ก็เพราะว่าฉันถึงวัยที่ต้องรับลูกศิษย์แล้วไงล่ะ พอเธอหันกลับมาก็ได้เห็นเพื่อนรักที่ไม่ได้เจอกันนาน ฮุยซิลินเริ่มมีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า ความงามของเธอไม่เหมือนแต่ก่อน เมื่อฮุยซิลินสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่างภายในแววตาของ Citlali เธอชี้ไปยังทุ่งดอกไม้ผลิบาน พร้อมพูดว่า ไม่ว่าดอกไม้ในป่าของนัทลานจะบานสะพรั่งแค่ไหนก็มักจะย่อมเหี่ยวเฉาในยามหน้าแล้งอยู่ดี แต่พวกเราไม่เคยรู้สึกกังวลกับเรื่องนี้เลย เพราะยังไงปีหน้าที่นี่ก็จะยังมีทุ่งดอกไม้บานอยู่เสมอ ไม่ใช่เหรอ ดอกไม้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ จะมีดอกไหนบ้างที่ปรากฏตัวในทุ่งดอกไม้ของปีหน้า สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลยไม่ใช่เหรอ มันต้องมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างสิ เพื่อนรัก ขอเวลาฉันอีกหน่อย ฉันว่าฉันให้คำตอบเธอได้แน่ การได้พูดคุยกับฮุยซิลินในครั้งนี้ก็ไม่สามารถทำให้ความรู้สึกในแววตาของ Citlali สงบลงได้ เธอนอนไม่หลับทั้งคืน และในคืนนั้นเอง ดาวบอกเหตุร่วงหล่นก็ตกลงมาจากท้องฟ้า แสดงถึงการจากไปตลอดกาลของชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ฮุยซิลิน ในที่สุด Citlali ก็รู้ถึงที่มาของความรู้สึกกังวลแปลกๆ ในคืนที่ทั้งสองได้อยู่ใต้แสงจันทร์ ฮุยซิลินคือดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ร่วงโรยไปแล้ว ไม่สามารถรอถึงอีก 20 ปีถัดไปได้ ความกังวลของเธอคือการจากลา หลังจากที่ฮุยซิลินจากโลกนี้ไปเหล่าลูกศิษย์และลูกหลานของเธอก็ยังคงเลือกให้ Citlali เป็นเป้าหมายการทดสอบต่อ เพราะเหล่าลูกศิษย์อ้างว่านี่คือความปรารถนาสุดท้ายของอาจารย์พวกเขา ฮุยซิลินรู้จักเพื่อนของเธอดีว่า Citlali มีความสามารถขนาดไหน เธอเลยคิดว่ามีเพียงผู้ที่กล้าท้าทายกับ Citlali เท่านั้นที่จะสามารถสืบทอดมรดกของเธอได้ และดูเหมือนว่าความคิดของเธอจะถูกต้องด้วย เหล่าลูกศิษย์ของฮุยซิลินที่กล้าเผชิญหน้ากับ Citlali ส่วนใหญ่ล้วนประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น บางคนได้รับตำแหน่งสำคัญในชนเผ่า บางคนก็มีผลงานศาสตร์ลับอันโดดเด่น เลยทำให้การวาดภาพกราฟฟิตี้ท้าทาย Citlali ก็ได้สืบทอดกันต่อมา จนกลายเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของชนเผ่าเจ้าแห่งลมราตรี แต่ประเพณีนี้ก็ทำให้เหล่าชาแมนที่สืบทอดจากฮุริซิลินเกิดความเจ็บช้ำทั้งร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาต้องพ่ายแพ้ต่อคุณยาย Citlali ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนต้องปรับบทเกณฑ์ที่ฮุยซิลินเคยกำหนดเอาไว้ว่าต้องชนะ Citlali ให้ได้ มาเป็นขอแค่ยืนหยัดต่อหน้าคุณยาย Citlali ในเวลาที่นานมากพอ หากท้าทายล้มเหลว ชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ Citlali ก็จะใช้ศาสตร์ลับลบกราฟฟิตี้บนกำแพงบ้านของเธอ ในตอนแรกเธอก็รู้สึกรำคาญมาก แต่พอทำมาเรื่อยๆ คุณยายก็เริ่มเฉยชา แต่ใครจะรู้ล่ะว่าความจริงแล้วการได้มองกราฟฟิตี้เต็มกำแพงแบบนี้ทำให้คุณยายนึกถึงช่วงเวลาที่ได้ประลองกับคู่แข่งเก่าอย่างฮุยซิลินอยู่เสมอ ขอแค่ภาพบนกำแพงนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด Citlali ก็รู้สึกว่าช่วงเวลาที่ได้ประลองกับเพื่อนรักยังไม่ผ่านพ้นไป ราวกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ แต่คุณยาย Citlali ก็รู้ตัวดีว่าเพื่อนรักฮุยซิลินไม่สามารถมาท้าประลองกับเธอได้อีกต่อไปแล้ว เรามาพูดถึง quest เนื้อเรื่องของพงศาวดารชนเผ่าหน่อยดีกว่า เมื่อเราได้เดินสำรวจเข้าไปในเผ่าเจ้าแห่งลมราตรี เราจะได้เจอกับผ้าใบที่มีรูปร่างและสีสันแปลกตามากมาย พวกมันก็คือสิ่งทอ โดยปกติแล้วสิ่งทอมีไว้บันทึกประวัติศาสตร์ต่างๆ เป็นประเพณีของชนเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีที่สืบทอดต่อกันมา เอาง่ายๆ มันก็คือบันทึกหรือว่าจารึกนั่นละ เรื่องราวของพงศาวดารชนเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีก็คือสีสันที่ใช้ในการทำสิ่งทอพิเศษ เราจะได้เห็นเป็นผ้าทอที่มีแสงสว่างออกมาเหมือนติดไฟเอาไว้ โดยสิ่งทอพิเศษนี้เป็นศาสตร์ลับที่ฮุยซิลินใช้ในการทอผ้า เพื่อเอาไว้บันทึกเรื่องราวพิเศษที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์นัดลานตามประเพณี หลังจากเธอจากไปก็ไม่มีใครรู้วิธีการทำสิ่งทอชนิดนี้เลยทำให้สิ่งทอเรืองแสงแบบนี้มีจำนวนน้อยมากๆ และใช้บันทึกเพียงประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ๆของนัดลานเท่านั้น นอกจากฮุยซิลินจะทิ้งให้คุณยาย Citlali เป็นเป้าหมายในการทดสอบแก่ลูกศิษย์ของเธอแล้ว เธอยังได้ทิ้งศาสตร์ลับของเธออันนี้ให้แก่ Citlali ด้วย พวกเราต่างก็เป็นนกที่ล่องลอยอยู่ในกาลเวลา ฉันอ้อยอิงอยู่ท่ามกลางพุ่มดอกไม้แห่งความทรงจำเพื่อตามหาสีสันที่จะร่วมเดินทางเคียงข้างฉัน นี่คือคำพูดของฮุยซิลินที่เธอพูดในตอนสอนศาสตร์ลับการทำสิ่งทอพิเศษให้กับ Citlali หลังจากนั้นก็พาเข้าไปในมิติความทรงจำที่เต็มไปด้วยสีสันมากมายฮุยซิลินในตอนนั้นเหมือนจิตรกรผู้ชำนาญนำความทรงจำมาทำเป็นสีและวาดลงผืนผ้าใบขนาดใหญ่ หลังจากที่ Citlali ได้เรียนรู้ศาสตร์ลับนี้แล้ว เธอได้ใช้ความทรงจำที่มีร่วมกับนักเดินทางทำสิ่งทอพิเศษ เธอย้อมสีให้กับสิ่งทออย่างพิถีพิถันด้วยความทรงจำบันทึกเรื่องราวการต่อสู้ของนักเดินทางและมาวุยกาที่เอาชนะอบิสในนัดลานได้ในที่สุด ภาพนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นมาจากมือของ Citlali แต่คุณยายนั้นยังมีสิ่งที่ค้างคาใจกับฮุยซิลินอยู่ นั่นคือคำตอบจากเพื่อนรักในคำถามที่ Citlali ถามว่า ดอกไม้ที่พวกเราเห็นอยู่ในตอนนี้ จะมีดอกไหนบ้างที่ปรากฏตัวในทุ่งดอกไม้ของปีหน้า สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลยไม่ใช่เหรอ ซึ่งคำตอบนั้นก็ถูกนักเดินทางของเราตอบเอาไว้ว่า
เพียงเท่านี้พวกเขาก็จะไม่ถูกฝังอยู่ใต้ลายลักษณ์ที่กองพะเนินแล้ว
Citlali จึงเข้าใจทันทีว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในทุ่งดอกไม้ที่สวยงามของแต่ละปี คือความทรงจำอันล้ำค่าที่คนสองคนมีให้กัน สีสันจากความทรงจำคือสีพิเศษที่ใช้ถักทอบันทึกเป็นเรื่องราว ศาสตร์ลับที่ฮุยซิลินมอบให้ คือคำตอบของคำถามที่เธอเตรียมเอาไว้ให้ Citlali ตั้งแต่แรก ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ได้เป็นผู้สืบทอดศาสตร์ลับ และทำสิ่งทอพิเศษจนถึงปัจจุบัน มาพูดถึงตอนได้ vision กันบ้าง ตอนที่คุณยาย Citlali ได้ vision นั้นก็มาจากสิ่งทอที่คุณยายเป็นคนทำ แถมได้รับนามโบราณในคืนเดียวกันด้วย โดยในคืนนั้นบรรพบุรุษได้ใช้ควันราตรีหลากสีเรียกตัว Citlali ไป นี่คิดว่าฉันจะสืบทอดนามโบราณของคุณหรือไง
ไม่ช้าก็เร็ว เธอก็ต้องสืบทอดนามโบราณของฉัน เธอแค่ยังไม่รู้เหตุผลก็เท่านั้น โปรดรับข้อความจากฉันไว้ก่อนเถอะ แล้วคำถามในอนาคตของเธอก็จะได้รับคำตอบจากมันเช่นเดียวกัน
ควันราตรีเปลี่ยนสีสันไปมา การส่งสารแบบนี้มีเพียง Citlali เท่านั้นที่สามารถตีความได้
พวกเราต่างเป็นเหมือนนกที่ล่องลอยอยู่ในกาลเวลา ฉันเดินทางไปทั่วป่าไม้เขียวขจี ล่องลอยไปตามเกลียวคลื่นสีคราม โบยบินไปตามลาวาสีแดงเพลิง เก็บแร่ทองคำอาราม และไล่ล่าขนนกสีชมพู จนกระทั่งเมื่อราตรีมาเยือน ฉันแต่งแต้มท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยกราฟฟิตี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันวาดจะถูกมอบให้กับโลกของสหายเก่า นี่เคยเป็นชื่อของฉัน และจะเป็นชื่อของเธอเช่นกัน อุมคัมบูโก
นามโบราณนี้มีความหมายว่าความทรงจำ หลังจากข้อความนี้หายไป ควันราตรีก็ลอยไปด้านหลังของคุณยาย Citlali ที่มีสิ่งทออยู่ ภาพสิ่งทอเริ่มส่องสว่างขึ้น Citlali มองสิ่งทอที่อยู่ตรงหน้า นึกถึงค่ำคืนที่เพื่อนเก่าของเธอจากไป
หน้าที่ที่เธอมอบหมายให้ฉัน ก็เคยเป็นหน้าที่ของคุณเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ แต่สำหรับเธอแล้วดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แค่หน้าที่ มันเหมือนจะเป็นความปรารถนาของเธอด้วย ซึ่งจากข้อความทั้งหมดนี้เราสามารถสรุปได้ว่าวิซิลินคือผู้สืบทอดนามโบราณนี้ก่อนจะถูกส่งต่อให้มาอยู่ในมือของ Citlali หลังจากที่เธอจากไปแม้ว่าในตอนแรกยายจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเธอ แต่สุดท้ายเธอก็รับรู้ความหมายของความทรงจำหลังจากจบ quest พงศาวดารชนเผ่านั่นเอง ในตอนที่ Citlali เดินตามควันสีสันนั้น vision ที่ส่องประกายก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเธอ การได้รับ vision ก็เหมือนการได้รับพันธมิตรที่แข็งแกร่งในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่พลังของมิตรภาพนี้เป็นเพียงแค่พลังที่คอยช่วยเหลือกันเท่านั้น มีเพียงเจตจำนงอันแน่วแน่ของตนที่สามารถดึงพลังออกมาใช้ได้ เรามารู้จักตำแหน่งชาแมนกันดีกว่า อาชีพชาแมนเป็นอาชีพที่ลึกลับเอามากๆ มีต้นกำเนิดมาจากเจ้าแห่งลมราตรีนี่แหละ เหล่าชาแมนจะเชี่ยวชาญด้านศาสตร์ลึกลับมากมาย เป็นผู้ทรงปัญญาและทรงพลัง อาชีพนี้มีความสำคัญต่อชาวนัดลานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการขอคำปรึกษาเรื่องการรักษาโรค หรืออยากจะรู้คำพยากรณ์ที่ยากจะเข้าใจ ทุกคนล้วนมาหาเหล่าชาแมนทั้งสิ้น พวกเขาไปได้ทั้งหมอและนักพยากรณ์ เรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน หรือว่าเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต ล้วนต้องมาพึ่งพาเหล่าชาแมนทำให้อาชีพชาแมนได้รับการเคารพจากผู้คนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะชาแมนผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นอีกขั้นที่เหนือกว่าชาแมนทั่วๆไป แต่สำหรับคุณยาย Citlali กลับมีภาพจำที่แตกต่างจากชาแมนทั่วไปเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือว่าเรื่องสำคัญในชีวิต Citlali ก็ไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์ใดเลย แม้แต่พิธีสักการะของเผ่าก็แทบจะไม่เคยเข้าร่วม ยิ่งเป็นคนนอกที่ไม่ใช่ชาวนัดลาน การขอความช่วยเหลือจากคุณยาย Citlali ก็ยิ่งลำบาก ถึงคุณยายจะดูไม่ค่อยสนใจคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่ความเป็นจริงแล้วในอดีต คุณยาย Citlali เป็นเสาหลักที่คอยค้ำจุนเผ่าเจ้าแห่งลมราตรี หลายสิ่งในนัดลานก็มี Citlali คอยช่วยอยู่เสมอ พอผ่านช่วงอายุ 70 คุณยาย Citlali ก็ไม่ค่อยออกจากบ้านสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีความสนใจต่อโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว Citlali จะออกจากบ้านมาจัดการเฉพาะเรื่องที่จำเป็นต้องให้เธอช่วยจริงๆเท่านั้น ส่วนที่เหลือคุณยายก็จะคลุกตัวอยู่แต่ในบ้านทำงานอดิเรกที่รักของเธอ งานอดิเรกที่ว่าก็คือการอ่าน light novel พร้อมกับมี Secret Art เมนูพิเศษของ Citlali วางไว้พร้อมกิน ผักใบอ่อนสดใหม่ที่กรอบอย่างน่าประหลาด กุ้งย่างที่มีเนื้อแน่นและมีรสหวานสดชื่น เธอชอบกินในตอนที่อ่าน light novel เพราะเป็นเมนูที่สะดวกสามารถถือกินมือเดียวก็ได้ ระหว่างที่กินก็สามารถอ่านหนังสือไปด้วยได้ หากใครดูคลิปนี้อยู่และเกิดหิวอยากได้อาหารที่สะดวกกินแล้วก็เจเจขอแนะนำโมลาโมล่าปลากระป๋องพรีเมียม ปลาเนื้อดีพร้อมเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็นแซลมอนในซอสไข่ปลา ทูน่าในน้ำซุปผัก หรือจะเป็นปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ จะแกะราดข้าวสวยร้อนๆ หรือจะกินแบบเปล่าก็อร่อย หาซื้อง่ายๆได้ที่ Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะจ๊ะ การที่คุณยาย Citlali ชอบอ่าน light novel ไม่ใช่ความลับแต่อย่างใดกลับกันมันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันทั่วหน้าเพราะไม่ว่าใครจะมาหาก็มักจะเห็นคุณยายถือ light novel เล่มหนึ่งอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีการถกเถียงกันในหมู่ชาวบ้านเกี่ยวกับ light novel ของคุณยาย Citlali ด้วยแหละว่า light novel เล่มไหนเป็นเล่มที่คุณยายชอบที่สุด บางคนก็คิดว่าเป็นบันทึกสงครามลวงตาเพราะเป็น light novel ที่คุณยายพูดถึงบ่อยๆหรืออาจจะเป็นนิยายเล่มแรกที่คุณยายได้อ่านบางคนก็คิดว่าเป็นตำนานของดาบที่เป็นผลงานยอดนิยมที่ชาวนัตลานทุกคนต่างเคยได้ยิน หรืออาจจะเป็นเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นโชกุนไปซะแล้วกับรบกวนด้วยนะคิซุเนะกุจิของฉันฝ่ายที่คิดว่าเกิดใหม่ทั้งทีเป็นโชกุนไปซะแล้วเป็นเรื่องโปรดของคุณยาย Citlali เพราะคุณยายเคยโกรธจัดจากการซื้อ light novel เรื่องนี้มาให้แต่เล่มที่ซื้อมามันไม่ใช่ฉบับพิมพ์ครั้งแรก ส่วนฝ่ายที่คิดว่าเป็นรบกวนด้วยนะคิซุเนะกุจิของฉันเป็นเรื่องโปรดของคุณยายเพราะเคยเห็นกับตาว่า Citlali ได้สั่งสอนผู้ท้าทายกลุ่มหนึ่งอย่างโหดร้ายเพราะคนพวกนี้มาท้าสู้เธอจนทำให้เธอไปต่อคิวแย่งซื้อ light novel เรื่องนี้ฉบับปกแข็ง limited ไม่ทัน ถึงจะถกเถียงกันไปมาแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครรู้ว่าเล่มไหนคือเล่มที่คุณยาย Citlali ชอบที่สุด จนมีขโมยเข้าไปในบ้านของคุณยายในวันหนึ่งเลยทำให้รู้ว่ามีชั้นหนังสือลับที่มีศาสตร์ลับพิเศษผนึกเอาไว้หลายชั้น สิ่งที่ถูกเก็บไว้ในนั้นไม่ใช่ light novel ที่กำลังเป็นที่นิยมหรือเป็นเรื่องที่เลิกผลิตตีพิมพ์หาได้ยากแต่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงในอินาซุมะที่ชื่อว่าตำนานบทใหม่แห่งคิซุเนะทั้ง6แต่เหตุผลที่เก็บเอาไว้อย่างดีอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องโปรดของคุณยาย Citlali อาจจะเป็นเพราะว่าประโยคแรกที่เธออ่านตอนเปิด light novel เล่มนี้ได้กล่าวเอาไว้ว่า เรื่องราวของความทรงจำมักเชื่อมโยงกับช่วงเวลาแห่งการได้รับและการสูญเสีย นอกจากการถกเถียงเรื่อง light novel เล่มโปรดของคุณยายแล้วยังมีเรื่องอายุของคุณยาย Citlali ทุกคนจะเถียงกันทุกครั้งเมื่อวันเกิดของคุณยายมาถึงเป็นปัญหาที่ยุ่งยากที่จะเกิดขึ้นเสมอ สรุปแล้วคุณยายอายุเท่าไหร่กันแน่นะจากภายนอกดูไม่ออกแน่ๆจากคำพูดของคุณยายที่ชอบพูดบ่อยๆก็ดูเหมือนจะเป็น200ปีแต่จากพยานหลักฐานและคำพูดของผู้อาวุโสคนอื่นในเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่200ปีแน่ๆเพราะคุณยาย Citlali รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อน200ปีซะอีก ชาสกาเลยคาดเดาเอาไว้ว่า
หรือเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆคุณยายเองก็ถูกซอเรียนรับไปเลี้ยงเหมือนกันเหรอ
เพราะชาสกาเคยถูกคูคูซอรัสรับเลี้ยงไปจนเธอไม่รู้อายุที่แท้จริงของตัวเอง แม้แต่โอโรรอนที่ใกล้ชิดคุณยายมากที่สุดก็ยังไม่แน่ใจเรื่องอายุของ Citlali เลย แต่ซิโลเนนไม่ชอบคำตอบที่ผ่านมาเลยเพราะเธอต้องสั่งทำเค้กวันเกิดให้คุณยายแต่ตัวเลขอายุไม่ชัดเจนแบบนี้มันจะสร้างความลำบากให้กับร้านได้โมลานีเลยเสนอว่า ถ้างั้นก็ยึดเอาอายุ200ปีนี่แหละไหมคุณยายมักจะบอกว่าตัวเองอายุ200ปีก็คงเหมือนกับพวกพี่สาวคนสวยที่ชอบบอกว่าตัวเองอายุ18ตลอดกาลเพราะแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่ายังเด็กอยู่ไงล่ะ แต่สุดท้ายทุกคนก็ปฏิเสธสิ่งที่โมลานีเสนอ และทุกคนก็หมดหนทางที่จะหาเลขอายุที่แท้จริงของคุณยาย เอียนซาเลยเชิญมาวีกามา และหวังว่าเธอจะมีเบาะแสจากความทรงจำที่สืบทอดจากเพลิงศักดิ์สิทธิ์ แต่สุดท้ายขนาดมาวีกาก็ไม่สามารถให้คำตอบนี้ได้ เพราะในความทรงจำของเทพไฟรุ่นก่อนๆ คุณยายอย่าง Citlali ก็ล้วนแต่ใช้ชีวิตอย่างสันโดษมาตลอด เลยยากที่จะเดาอายุของคุณยายจากความทรงจำได้ ทุกคนถกเถียงเรื่องอายุของคุณยายอยู่นานมากๆ ถ้าจะไปถามคุณยาย Citlali ตรงๆ เซอร์ไพรส์งานเลี้ยงวันเกิดก็จะสูญเปล่า ท้ายที่สุดทุกคนเลยตัดปัญหานี้ด้วยการทำเค้กแบบที่ไม่ต้องระบุอายุแทน งานฉลองวันเกิดคุณยายก็เลยสามารถเริ่มได้อย่างราบรื่น พอคุณยายดื่มจนเริ่มเมาได้ที่แล้ว ก็มีคนเดินไปถามสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ว่า จริงๆแล้วคุณยายอายุเท่าไหร่กันแน่
ฉันอายุเท่าไหร่หรอ ฉันนะไม่เหมือนกับคนอื่นเขา ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอายุอานามอะไรนั่นหรอก แต่หลังจากเกิดเรื่องบางอย่างขึ้น ฉันก็เพิ่งมาสังเกตว่าฉันเริ่มแก่ลงเรื่อยๆแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันก็เริ่มนับอายุตัวเอง นับไปนับมา ตอนนี้ก็ครบ200 ปีพอดีแล้วล่ะ
ในตอนนั้นทุกคนก็เข้าใจแล้วว่า 200 ปีที่คุณยายชอบพูดคืออะไร และดูจากคำพูดนี้แล้ว คุณยายมีอายุมากกว่า 200 ปีแน่ๆ มาพูดถึงเจ้าตุ๊กตาสองตัวข้างๆคุณยายกันดีกว่า คนส่วนมากกลัว Citlali ทั้งๆที่ไม่เคยได้เจอกับคุณยาย เพราะว่าเธอมักจะมีข่าวลือน่ากลัวน่ากลัวที่แพร่มาจากคนที่พ่ายแพ้คุณยายอย่างย่อยยับ ขนาดเหล่าซีซีมิวตุ๊กตาสองตัวที่อยู่ข้างๆ ก็ยังมีข่าวลือที่ทำให้ดูเป็นตัวอันตราย ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย หากมีใครพูดถึงพวกมันทั้งสองขึ้นมาแล้วก็ คนของชนเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีก็มักจะบอกว่า ตัวแรกมีชื่อว่าซิตลาลิน ดวงดาวแห่งความชั่วร้ายจากทางเหนือ ตัวที่สองชื่อว่าอิสปาปา มาจากสัญญาณร้ายจากทางใต้ พอได้ยินดังนั้นคนที่พูดถึงพวกมันก็จะสงบปากสงบคำขึ้นมาทันที เพราะกลัวว่าจะโดนคำสาปร้าย เด็กๆถึงกับต้องหยุดร้องไห้เพราะกลัวพวกมัน มีข่าวลือว่าซีซีมิวทั้งหลายมีจิตสำนึกของปีศาจร้ายอยู่ในร่างกาย มีเพียงความโกรธของคุณยายอิสลีเท่านั้นที่จะทำให้พวกมันสงบลงได้ แต่ในความเป็นจริงตุ๊กตาทั้งสองนี้ก็มีดวงดาวชั่วร้ายผนึกอยู่จริงๆด้วย แต่จิตสำนึกของพวกมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความชั่วร้ายพวกนี้เลย Citlali สร้างพวกมันขึ้นมาจากซากกระดูกของสิ่งมีชีวิตตัวน้อยที่ตายตามธรรมชาติ และวิญญาณที่เหลืออยู่ในซากกระดูกนี้ก็ถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้นมาในร่างตุ๊กตาทำให้มีจิตสำนึกเป็นของตัวเอง ไม่มีความสามารถที่จะสาปแช่งใครได้ แต่คุณยายก็ใช้น้องๆเป็นอาวุธประจำตัวเวลาต้องสู้ ดังนั้นข่าวลือที่ว่าน่ากลัว Citlali เลยไม่จำเป็นต้องไปแก้ข่าว เพราะอย่างน้อยมันก็จะได้ดูน่ากลัวในเรื่องเล่า ในความเป็นจริงแล้วน้องๆเหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วๆไป ถ้าสังเกตดูดีๆ พวกมันขี้อ้อนและก็ขี้เล่น หน้าตาน่ารักจนพอจะไปสู้จริงก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ กำปั้นของคุณยายยังดูน่ากลัวกว่าอีก มาดูความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆกับคุณยายกัน โอโรรอน ถึงแม้โอโรรอนจะชอบเรียกคนอื่นๆในเผ่าว่าคุณยายคุณตาเสมอ แต่สำหรับ Citlali โอโรรอนเขานับถือเป็นเหมือนคุณยายของเขาจริงๆ เพราะเธอเป็นคนที่รับโอโรรอนมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ทำให้ Citlali ก็มองโอโรรอนเป็นหลานสุดแสบของเธอจริงๆ คอยเป็นห่วงโอโรรอนเสมอ ยังไงเธอก็เป็นคนเลี้ยงมาเองกับมือ โมลานี ดูเหมือนว่าคุณยาย Citlali ไม่อยากจะให้โมลานีมาที่บ้านของเธอเท่าไหร่ เพราะเธอมีบัญชีสะสางกับน้องโมลานีอยู่ น้องชอบแอบกินขนมของฝากของคุณยายบ่อยๆ แถม Citlali ก็กลัวการเคาะประตูของโมลานีมาก เพราะน้องเคยทำประตูบ้านคุณยายพังมาแล้ว ซิโลเนน คุณยายไม่ค่อยได้เจอซิโลเนนเท่าไหร่ เวลาที่จะได้เจอก็จะเป็นตอนที่ไปเวิร์กช็อปเพื่อหาซื้อแร่เท่านั้น ซิโลเนนเลยไม่ค่อยสนิทกับคุณยาย แต่เวลาที่ได้คุยกัน คุณยายกลับรู้สึกสบายใจมากๆ เพราะซิโลเนนไม่สนใจข่าวลือเกี่ยวกับคุณยายเลยสักนิด สำหรับมาวิกา คุณยายคิดว่ามาวิกาเหมาะกับคำพูดโบราณคำหนึ่งว่า นักบุญจะถ่อมตนเสมอ แต่เมื่อพูดถึงหน้าที่ของตัวเอง มักจะเสริมด้วยความภาคภูมิใจว่า นี่ฉันพูดเกินจริงไปไหม คุณยายกับมาวิกาสนิทกันมากๆ เพราะเป็นเพื่อนนักดื่มที่เข้ากันได้ดีเลยล่ะ สำหรับคินิช เฉพาะตัวคินิช คุณยายไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขา แถมคินิชก็เคยรับคำขอทำงานให้คุณยาย ยายเองก็ยังชมอีกว่าเขาเป็นคนที่พึ่งพาได้ แต่ที่คุณยายมีปัญหาด้วยก็คือเจ้าอาฮอ เพราะว่ามันน่ารำคาญ และเอียนซาน คุณยายไม่ค่อยรู้เรื่องเอียนซานเท่าไหร่ แต่คุณยายใช้ light novel มาอ้างอิงเธอ คนที่มีความสามารถเยอะแต่ตัวเล็กแบบเนี้ย ถ้าเจอสถานการณ์ฉุกเฉิน เอียนซานอาจจะสามารถเปิดบทพลัง 200% แล้วสูงขึ้นได้หรือเปล่านะ จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องราวของคุณยาย Citlali ทุกคนชอบคุณยายคนนี้ที่ตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้เลย โดยหากใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กด sub ให้เจเจด้วยนะ ตั้งใจว่าจะมาเล่าเรื่องราวของตัวละครต่างๆให้มากขึ้นในปีนี้ โดยจะลงในช่วงวันเกิดของตัวละคร และครั้งหน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า